จากทางด้านของ TMB ครับ ตอนนี้ TMB ก็เดินหน้าสู่การเป็นธนาคาร เพื่อธุรกรรมระหว่างประเทศสำหรับลูกค้าธุรกิจ และมุ่งเน้นสนับสนุนลูกค้า SME ให้ท่านสามารถทำธุรกรรมด้านการค้าระหว่างประเทศได้อย่างง่ายดายนะครับ ล่าสุดเปิดตัวฮอตไลน์สายด่วน SME เพื่อการโอนเงินตราต่างประเทศ และนำเข้าส่งออกสำหรับลูกค้า SME รายเล็ก โดยพร้อมให้คำปรึกษาด้านบริการโอนเงินเพื่อการค้าระหว่างประเทศ ข้อมูลอัตราแลกเปลี่ยนธุรกรรมระหว่างประเทศ และคำแนะนำเรื่องวงเงินสินเชื่อเพื่อการนำเข้าส่งออก เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจและก็ความมั่นใจในการทำธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม ครับ
สายด่วน SME เพื่อการโอนเงินตราต่างประเทศและนำเข้าส่งออกนะครับท่านผู้ชมฮะ02 676 8030 นะครับ 02 676 8030 ก็พร้อมให้บริการแล้ววันนี้นะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา 8:30 จนถึง 17 นาฬิกา
ครับ
ยกเว้นวันหยุดธนาคารนะครับครับ
อืม
นี่ฮะจันทร์ถึงศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
จดไว้ก่อน
อืม
อันนี้เป็นประโยชน์นะฮะ
ครับหลาย
ถ้าเกิดท่านนึกจะถามไถ่อะไรเนี่ยนะฮะเพราะปีนี้เป็นปีที่เราก็ประชาคมอาเซียนใช่ไหม
ๆใช่
บางทีเราก็ไม่ได้ล่วงรู้รายละเอียด การทำธุรกรรมเงินตราต่างประเทศนำเข้าส่งออกเนี่ยลองโทรศัพท์ไปสอบถาม
หรือว่าเราชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราแลกเปลี่ยนตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนในอนาคตแนวโน้มจะเป็นยังไงต้องซื้อ forward ค่าเงินไว้หรือเปล่าปรึกษาได้เลยครับ
ใช่
ก็โทรไปถาม
ใช่ฮะ เอาละครับเราพักกันอีกสักครู่ครับ
ครับ